การแชร์กล้อง icam365 นะครับ อันนี้กล้องจากมือถือเครื่องหนึ่งจะแชร์มาที่มือถือเครื่อง2นะครับ มือถือเครื่อง2ให้เราลงทะเบียนเหมือนกับมือถือเครื่องแรกก่อน อย่าให้ชนกันนะครับ อันนี้เราก็เริ่มลงทะเบียนไปก่อน นี่เราก็ลงทะเบียนผ่าน Gmail ก็ได้ครับ พอเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดแอปไปเลยครับ แล้วก็มาที่มือถือเครื่องหนึ่งนะครับ กดบวก แล้วก็เลือกแชร์ เพิ่มการแชร์ใหม่ แล้วก็เลือกปลายทางที่เราจะแชร์ครับ มันก็แชร์ได้ทุกวิธีทางครับ ทั้ง LINE เมลอย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้เราจะเลือกเป็นแชร์ไปที่อีเมลนะครับ แล้วก็ส่งข้อความแชร์ไปให้ ที่มือถือเครื่อง2เราก็รับข้อความแชร์ตัวนั้นนะครับ กดที่ลิงก์ที่ได้รับมา เสร็จแล้วก็คัดลอกรหัสแชร์ พอเราคัดลอกรหัสแชร์เสร็จเราก็ไปเปิดที่แอป icam365 ครับ แล้วก็กดเพิ่มในบัญชีเข้าไป กล้องก็จะมาครับ